มีงบไม่ถึงแสนต่อตารางวา ก็สามารถซื้อบ้านหรูได้แล้ว วันนี้เรามาอยู่กันที่นันทวันวัชรพล บนทำเลศักยภาพสุขาภิบาล 5 บ้านหลังนี้เหมาะมากๆสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่กว้าง เนื้อที่มากถึง 91 ตารางวา จอดรถได้ 3-4 คันเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือบรรยากาศของบ้านหลังนี้ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบนเนื้อที่ 91 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง 220 ตารางเมตร นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ และก็ออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวใหญ่ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ห้องรับแขกใหญ่มากๆ มาเข้าไปดูด้านในกันค่ะ เริ่มจากโซนแรกที่เข้ามา เราจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ของบริเวณห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นของครอบครัว พื้นที่กว้าง โปร่ง โล่งสบายตา ทุกมุมของบ้านได้รับการออกแบบมาให้มีแสงธรรมชาติเข้าถึง ขยับเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณห้องต่างๆ และก็บันไดทางขึ้นชั้น2ตรงนี้ บ้านหลังนี้เดิมทีเจ้าของอยู่เองและก็ไม่เคยปล่อยเช่าเลย ในส่วนของชั้น1เราจะมีห้องทั้งหมด2ห้อง ห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับเป็นห้องทำงาน ห้องเก็บของ ห้องออกกำลังกาย หรือว่าแบ่งเป็นโซนของห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งสามารถใช้อาบน้ำได้ด้วยค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือทำเล สะดวกทั้งการใช้ชีวิตประจำวันและก็การเดินทาง แหล่งช้อปปิ้งใกล้กับเพอร์นารี่วัชรพล ใกล้แฟชั่นไอแลนด์ เซ็นทรัลรามอินทรา ถ้าเป็นสถานศึกษาก็จะอยู่ใกล้กับม.เกษตร ม.ศรีปทุม โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม การเดินทางไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ใกล้สนามบินดอนเมือง ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน มีการ built-in ตู้ไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้าไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็พื้นปูด้วยพื้นไม้ การเดินทางของที่นี่ถนนจะอยู่บนถนนสุขาภิบาล 5 เป็นเส้นทางที่เดินทางเข้าเดินทางออกเมืองได้แบบสะดวก เชื่อมต่อกับถนนหลากหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนและด่านสุขาภิบาล 5 ถนนเทพรักษ์ ถนนกาญจนาภิเษก ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือบริเวณพื้นที่ครัว เป็นครัว built-in ดีไซน์หรู พร้อมฟังก์ชันที่ครบใช้งานได้จริง ตอบโจทย์ทุกการทำอาหาร บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านนันทวันวัชรพล เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบนเนื้อที่ของที่ดิน 91 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 220 ตารางเมตร ออกแบบมาเพื่อรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แต่ถ้านับกันจริงๆ พี่ก้อยต้องบอกว่ามี 5 ห้องนอน แล้วก็มีห้องรับแขกขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น 2 ของบ้านหลังนี้นะคะ ด้านบนจะมี 3 ห้องนอน มาดูที่ Master Bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่ ห้องนี้นะคะ ปูด้วยพื้นไม้ แล้วมีการ drop ฝ้า ห้อง Master Bedroom จะมี built-in ต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อย มีแอร์ให้ 1 ตัว ติดผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อย โซนนี้เป็นระเบียงของห้อง Master Bedroom สามารถมองเห็นวิวด้านนอกแบบสวยงามมากๆ เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านย่านสุขาภิบาล 5 แนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ ราคาแค่ 8 ล้านนิดๆ ไม่ถึง 10 ล้าน รับรองว่าตอบโจทย์มากๆ และนี่ก็คือบริเวณห้องน้ำของห้อง Master Bedroom จะติดกระจกบานใหญ่ และก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย จุดเด่นของบ้านหลังนี้ พื้นที่กว้างมากถึงเกือบ 100 ตารางวา ทุกมุมของบ้านได้รับการออกแบบให้มีแสงธรรมชาติส่องถึง ห้องนอนขนาดใหญ่ พร้อมด้วยหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดรับวิวสวนส่วนตัว ห้องครัว built-in ดีไซน์หรู ฟังก์ชันตอบโจทย์ครบ เหมาะกับการใช้งานได้จริง ในส่วนนี้ก็คือห้องน้ำอีกหนึ่งห้องของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนอีก2ห้อง นี่คืออีกหนึ่งห้องนอน เป็นห้องนอนที่ปูด้วยพื้นไม้อีกเช่นกัน แล้วก็มี built-in ตู้ติดแอร์ไว้ให้ พร้อมใช้งานมากๆค่ะ ถ้าท่านไหนกำลังมองหาบ้านบนถนนสุขาภิบาล 5 บ้านหลังนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ราคาไม่ถึง 10 ล้านบาท หาได้ยากแล้วนะคะสำหรับโซนนี้ แนะนำว่าถ้าอยากเข้ามาเยี่ยมชมรีบเลยค่ะ รีบติดต่อนัดหมาย เวลาเพื่อที่พี่ก้อยจะพาทุกท่านเข้ามาดูบรรยากาศจริงของโครงการ และก็มาดูบรรยากาศของบ้านหลังนี้ ถ้าถูกใจจะได้รีบจับจองก่อนใคร เพราะว่าที่นี่นะคะ มีบ้านอยู่เพียงไม่กี่หลังในสต็อกแล้วค่ะ ไว้เจอกันค่ะ